อ่วมแน่กกพ.เตรียมเคาะขึ้นค่าชาร์จไฟท่ามกลางตลาด EV เติบโต เอ้าไหนบอกว่าสนับสนุนเรื่องราวมันเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV News นะครับพบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนจะไปชมคลิปกันนั้นอย่าลืมกดติดตามช่องทางใหม่นะเว็บไซต์ evguarantee.net และ Line Open Chat w SC Xtrader KP อัปเดตความเคลื่อนไหวเทคโนโลยียานยนต์อนาคตและพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.นะครับได้มีแผนที่จะปรับค่าไฟฟ้าสำหรับสถานีอัดประจุนะฮะโดยที่จะใช้อัตราใหม่นะจากของเดิม2บาท63สตางค์ต่อหน่วยนะครับเป็น2บาท91สตางค์พร้อมกับมีค่าบริการรายเดือนอีก312บาท24สตางค์นะครับหลังที่เขาบอกว่าอัตราเดิมเนี่ยไอ้ EV Low Priority เนี่ยใช้มาครบ2ปีแล้วนะฮะทางการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายเนี่ยเขาบอกว่าควรจะต้องให้ทางกกพ.เนี่ยทบทวนอัตราใหม่นะเพื่อจะได้สอดคล้องกับต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าในปัจจุบันด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะเรื่องค่าไฟตอนนี้เป็นประเด็นที่กำลัง top form มากๆเลยนะฮะแหมกกพ.นี่ก็อ่วมเลยนะหลังที่ก่อนหน้านี้นะฮะทางกกพ.เนี่ยก็พูดถึงค่าไฟตามบ้านนะที่ตอนแรกเขาบอกจะขึ้นเป็น4บาท77สตางค์นะครับโดยขึ้นค่า FT ไปร่วม90กว่าสตางค์เนี่ยจนสุดท้ายนะฮะเคาะมาเหลือ4บาท70สตางค์ต่อหน่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ช่วยลดต้นทุนไปได้บ้างนะฮะเพราะการขึ้นค่าไฟเนี่ยเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับชีวิตทุกๆอย่างนะกระทบทั้งหมดนะทั้งคนขายข้าวคนขายของทุกอย่างพอค่าไฟมันขึ้นทุกอย่างก็ต้องปรับราคาขึ้นหมดนะฮะพอทีนี้นะมาพูดถึงเรื่องของ EV เนี่ยวันนี้นะครับก็คือกำลังอยู่ในระหว่างเติบโตนะซึ่งปีนี้คาดว่าจะมีคนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับดังนั้นนะการที่จะปรับขึ้นอัตราค่าไฟใหม่หรือ low priority เนี่ยทางกกพ.เนี่ยก็จะเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในช่วงวันที่2ถึงวันที่9พฤษภาคมนี้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ของกกพ.หรือ www.erc.or.th นะครับมาถึงตรงนี้นะฮะหลายคนก็มีคำถามว่า low priority เนี่ยมันคืออะไรนะครับซึ่งอันนี้ผมจะขยายความให้เข้าใจกันมากขึ้นบางคนบอกว่าทำไมใช้รถไฟฟ้าแล้วไปชาร์จเนี่ยแทนที่จะได้กำลังเต็มๆนะเขาบอกเครื่องนี้จ่ายได้120กิโลวัตต์แต่พอไปชาร์จจริงบางทีได้ไม่ถึงอ่ะได้ประมาณแค่20 15 30นะครับซึ่งมันก็มีความหมายจากคำว่า low priority นี่เอง อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าสถานีอัดประจุไฟฟ้า หรือสถานีชาร์จรถ EV เนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงพลังงาน หรือคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินี่เองนะครับวันที่เรามีสถานีอัดประจุไฟฟ้าแห่งแรกเนี่ยครั้งแรกหลายคนก็คิดว่าเอ้ยจะวางต้นทุนยังไงขายไฟเท่าไหร่นะครับซึ่งได้มีการเคาะนโยบายออกมาครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 19 มีนาคมปี 2563 นะหรือประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับโดยทางคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติได้วางแนวทางกำหนดอัตราค่าไฟสำหรับสถานีอัดประจุไฟฟ้าของรถยนต์ EV ว่าจะเป็นค่าไฟแบบคงที่ตลอดวันนะครับโดยที่มีอัตราค่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยช่วงเวลา off peak นะของผู้ใช้ตามโครงสร้างอัตราไฟฟ้าปัจจุบันประเภท 2.2 กิจการขนาดเล็กนะครับซึ่งเป็นอัตราตาม TOU หรือ Time of Use นี่เองนะครับพูดง่ายๆนะสำหรับใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอัตราค่าไฟที่ขายส่งให้สถานีอัดประจุนะจะเท่ากับช่วงเวลา off peak นะครับก็คือ2บาท63 สตางค์นะครับคนที่ชาร์จรถไฟฟ้าและขอมิเตอร์ TOU จะรู้ดีนะครับโดยที่แรงดันไฟต้องน้อยกว่า 22 กิโลโวลต์นะครับสำหรับอัตรานี้นะเขามีเงื่อนไขออกมานิดนึงว่าจะต้องบริหารจัดการแบบ low priority นี่เองนะครับก็คือให้ความสำคัญรองนะครับทำไมต้องเป็น low priority ล่ะนะครับนั่นก็เพราะว่าทางกกพ.เนี่ยเขาก็มองว่าคือถ้าช่วงไหนเนี่ยที่มันมีการใช้ไฟมากนะครับและไฟฟ้าเนี่ยมีจำกัดนะถ้าช่วงนั้นครัวเรือนต้องการใช้ไฟสถานีอัดประจุจะถูกให้ความสำคัญหลังสุดนะครับก็คือจะต้องมีการเข้าควบคุมปรับลดหรือตัดกระแสการใช้ไฟฟ้านะครับโดยการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวลาเราไปชาร์จไฟเนี่ยบางช่วงทำไมกระแสไฟมันน้อยน้อยนั่นก็เพราะว่าช่วงนั้นบริเวณนั้นอาจจะใช้ไฟเยอะนี่เอง ก็จะเห็นว่าหลังจากที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะมีการเคาะนโยบายสำหรับค่าไฟนะของสถานีอัดประจุไฟฟ้าหรือสถานีชาร์จรถ EV ออกมานะครับแต่อย่าลืมว่าพอมาใช้จริงเนี่ยก็คือคนที่ดูแลก็คือกกพ.นะหรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับได้บอกว่าเอ้ยเราเริ่มใช้บิงเนี่ยค่าไฟ2.63 บาทเนี่ยก็คือวันที่ 26 เมษายน ปี 2564 นะฮะจนมาถึงปีนี้นะครับ 26 เมษายน ปี 2566 เนี่ยคือมันครบวาระ 2 ปีแล้วนะครับก็เลยจะต้องมีการยื่นทบทวนนะโดยที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยบอกว่าเฮ้ยค่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้ามันขึ้นดังนั้นควรจะต้องมีการทบทวนเพื่อขึ้นอัตราค่าไฟนะครับจาก2.63 บาทเป็น2บาท91 สตางค์นะครับต่อหน่วยนะแล้วก็มีค่าบริการรายเดือนอีก312บาท14 สตางค์นะซึ่งนโยบายอันนี้เนี่ยจะมีการปรับทบทวนทุก 4 เดือนนะครับซึ่งตอนนี้พอเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยปีนี้กำลังเติบโตนะฮะทำไมมันดูนะมันขัดกับนโยบายส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้ามากนะครับเราจะเห็นว่านโยบายเรื่องของการส่งเสริมอยากให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าวันนี้รัฐบาลมีแผน 30 at 30 ใช่ไหมก็คือจะให้มีคนใช้รถยนต์ไฟฟ้า 30% ภายในปี 2030 นะครับโดยปีที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งจะเคาะออกมานะว่ามีเงินสนับสนุน 150,000 ลดภาษีนำเข้าเหลือ 0% ภาษีสรรพสามิตลดลงจาก 8 เหลือ 2 นะครับก็คือลดไป 6% เนี่ยคนก็เลยหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะขนาดปีที่แล้วเนี่ยมีคนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไปถึง 9,729 คันนะอันนี้คือยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งประกาศนโยบายออกมาจริงๆคือกลางปีที่แล้ว 2565 นะนับตั้งแต่ช่วงมอเตอร์โชว์เป็นต้นมานะครับจนมาถึงวันนี้นะปีนี้เนี่ยมียอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าใน 4 เดือนแรกเนี่ย 18,599 คันนะครับซึ่งคาดว่า 4 เดือนแรกยังได้เกือบ 20,000 คันประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยหากมองปลายปีนี้คาดว่ายอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าจะเติบโตมากกว่า 70,000 คันนะทะลุ 70,000 แน่นอนนะครับกลายเป็นว่าพอวันนี้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นเพราะหนีน้ำมันแพงกลายเป็นว่าค่าไฟก็จะขึ้นอีกนะครับเหมือนอารมณ์หนีเสือปะจระเข้ทำไมไม่คุยกันนะครับอันนี้ผมก็แอบสงสัยนะว่าเอ้ยไหนๆจะส่งเสริมแล้วค่าไฟสถานีชาร์จเนี่ยคนที่ลงทุนเรื่องของสถานีชาร์จไปเนี่ยพอเจอต้นทุนการจำหน่ายไฟไปคือขายไฟเนี่ยราคาส่งมา2บาท63สตางค์อยู่ๆจะขึ้นเป็น2บาท91สตางค์แล้วกำไรเขาจะเอาตรงไหนนะเขาลงทุนสถานีตามปั๊มเนี่ยมันลงทุนกันหลักล้านไม่รู้จะคืนทุนเมื่อไหร่นะพอมาขึ้นอีกเขาก็ต้องปรับขึ้นนะครับก็จะกลายเป็นว่ามันขัดแย้งสวนทางกับการเติบโตของรถยนต์ EV โดยเฉพาะปีนี้คาดว่าไม่ต่ำกว่า 70,000 คันแน่นอนนะครับดังนั้นนะถ้าจะเป็นไปได้ควรจะตึงเลทเดิมไว้ก่อนไหมอย่างน้อยๆนะควรจะตึงไปถึงปี 2568 นะครับจนกระทั่งเราผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขายในประเทศนะยุคกำลังตั้งไข่ใน EV ตอนนี้นะครับจะได้ไม่ถูกสะดุดด้วยนโยบายของสถานีนะว่าเอ้ยสถานีคิดค่าไฟเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันค่าไฟของสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะฮะถ้าเป็นช่วง 9 โมงถึง 4 ทุ่มหรือช่วง on peak เนี่ยจะอยู่ที่ 7 บาท 50 นะครับแต่ถ้าเป็นช่วง off peak นะวันหยุดหรือหลัง 4 ทุ่มวันธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 4 บาท 50 สำหรับใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็ยังมองว่าเป็น rate ที่รับได้ถ้ามีการปรับเพิ่มต้นทุนก็จะทำให้ราคาค่าไฟยิ่งแพงขึ้นมาอีกอารมณ์ก็คือการหนีเสือปะจระเข้นี่เองก็สรุปนะครับกับการที่กกพ.เตรียมขึ้นค่าไฟของสถานีชาร์จรถ EV เนี่ยท่ามกลางตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยปีนี้ไม่ต่ำกว่า 70,000 คันเนี่ยมันจะเป็นการขัดขาตัวเองหรือเปล่านะวันนี้เราส่งเสริมให้คนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าแต่จะขึ้นค่าไฟเราหนีน้ำมันแพงแล้วก็ค่าไฟมาแพงขึ้นเนี่ยทำไมทำอย่างนั้นนะจริงๆถ้าเราอยากให้ EV มันเติบโตเนี่ยนโยบายมันควรสนับสนุนกันนะครับในเมื่อวันนี้อุตสาหกรรมเอาแล้วในเรื่องของกระทรวงการคลังลดภาษีสรรพสามิตแล้วให้คนหันมาใช้ EV เนี่ยกระทรวงพลังงานที่ดูแลเรื่องของสถานีชาร์จควรจะล้อไปในทางเดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะอย่าลืมนะแผนวันนี้เนี่ยเป้าเรามันใหญ่นะมันไม่ใช่ให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะแต่มันคือการสร้างอุตสาหกรรมนะเปลี่ยนจากรถยนต์น้ำมันเป็นไฟฟ้านะครับเรามีแผนเดิมพันของประเทศไทยอันนี้การเป็นฮับ EV มันอยู่ไม่ไกลแล้วอย่าให้มันต้องมาสะดุดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยนะก็ฝากวิเคราะห์นะฝากดูพิจารณาสักนิดนึงนะครับอย่างน้อยให้มันเลยช่วง 2568 ไปน่าจะเป็นการดีมากกว่านี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับการขึ้นค่าไฟของสถานีอัดประจุไฟฟ้าเนี่ยสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับมันคือโอกาสที่เติบโตแบบก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมรถในบ้านเรา มันคือการส่งต่ออากาศที่ดีไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ ไว้เรามีอะไรอัปเดตจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ